สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำมันเทศทอดกรอบรสเนยหวานนะคะ กรอบอร่อยเคี้ยวเพลิน พร้อมเทคนิคทอดมันยังไงให้กรอบอร่อยนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมันเทศสีขาวนะคะ 1 กิโลกรัม นำมันเทศมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ นอกจากมันเทศสีขาวนะคะ เราสามารถทำเป็นมันเทศสีม่วงนะคะ หรือว่ามันม่วง มันแครอท มันต่อเผือกนะคะ ก็สามารถใช้กับสูตรนี้ได้หมดเลยค่ะ พอปอกเปลือกจนเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดอีกหนึ่งรอบค่ะ ล้างจนยางของมันออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากน้ำเลยค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมันมาสไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ โดยวันนี้เรามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ก็คือมีดสไลด์ผักผลไม้ค่ะ มีดสไลด์ของเรานะคะทำจากแผ่นสแตนเลสอย่างดีเลย พร้อมกับขาตั้งเพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ ใบมีดคมมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมันเทศหรือเผือกที่มีเนื้อที่แข็งนะคะ ก็สามารถสไลด์ออกมาได้แผ่นสวยงามอย่างง่ายดายเลยค่ะ ความหนาความบางเราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลย เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำคาราเมลหรือว่าน้ำเชื่อมกันนะคะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี 250 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแบบนี้นะคะ หรือว่าประมาณ 250 ml ค่ะ จากนั้นเราจะเคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ สำหรับน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อาจจะมีคนสงสัยว่าใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ในคลิปปุ้ยใช้เป็นยี่ห้อกุหลาบนะคะ จากนั้นเติมเนยจืดลงไป 1 ช้อนกลางค่ะ ถ้าใครไม่มีเนยจืดก็สามารถใส่เป็นมาการีนแทนได้นะคะ เคี่ยวจนเนยละลายค่ะ พอเนยละลายดีแล้ว ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น อย่าให้น้ำเชื่อมของเราเหนียวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเหนียวจนเกินไปเนี่ย เวลาเรานำไปทอดรอบ2นะคะ จะทำให้น้ำมันของเราไม่เป็นตะกอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดมันเทศของเรากันเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปประมาณครึ่งกระทะค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็นำมันที่เราสไลด์ไว้นะคะ ใส่ลงไปทีละชิ้นค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ พอใส่มันจนเต็มกระทะแล้วเราจะพักไว้ให้มันค่อนข้างกรอบนะคะ อย่าเพิ่งพลิกกลับด้านเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพลิกกลับด้านเลยเนี่ย มันจะเละนะคะ เพราะว่าในช่วงระหว่างที่รอกรอบนะคะ เขาจะแตกหักง่ายนะคะ หรือว่าจะเละง่ายเนี่ย ประมาณนี้ให้พลิกกลับได้เลยค่ะ พอเขามีความแข็งตัวหรือว่ากรอบขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะรอให้น้ำมันไม่ฟู่นะคะ ถ้าน้ำมันหายฟู่เมื่อไหร่แสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ เราก็ตักไปพักไว้ในกระดาษซับมันได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดต่อจนเสร็จค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ก็คือการนำน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวไว้มาคลุกให้เข้ากันนะคะ โดยปุ้ยจะตักประมาณ 1 ทัพพีแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนกว่าน้ำเชื่อมเนี่ยจะซึมเข้าไปในแผ่นมันหรือว่าชิ้นมันของเราหมดนะคะ ถ้าน้ำเชื่อมหายเยิ้มเมื่อไหร่เราก็จะนำไปทอดค่ะ เนี่ยนะคะ พอน้ำเชื่อมซึมเข้าไปหมดแล้วนะคะ เราจะนำไปทอดครั้งที่2ค่ะ โดยตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำมันที่เราคลุกกับน้ำเชื่อมลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันของเราเนี่ยคลุกกับน้ำเชื่อมไปแล้ว เขาจะไวต่อไฟนะคะ จะทำให้ไหม้ง่ายค่ะ ให้สังเกตสีนะคะ ถ้าสีออกเข้มประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหายฟู่แล้วเนี่ย ให้เราตักขึ้นพักไว้เลยค่ะ อย่าให้เข้มกว่านี้นะคะ ถ้าเข้มกว่านี้จะไหม้ค่ะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตักไปพักไว้ในกระดาษซับมันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำการทอดจนหมดนะคะ เราจะผึ่งไว้ให้เขาเย็นสนิทนะคะ โดยการที่ปุ้ยจะถ่ายเทความร้อนนะคะ มาใส่ไว้ในกระดาษซับมันอีกอันนึงนะคะ เพื่อช่วยซับมันนะคะ เขาจะได้กรอบแห้งสวยงามน่ารับประทานนะคะ วิธีการเก็บรักษาให้ทานได้นานๆนะคะ ถ้าเราทานไม่หมดก็คือให้ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ กันลมเข้าค่ะ ถ้าลมไม่เข้ามันทอดของเราก็จะกรอบนานนะคะ แต่สำหรับปุ้ยแล้วนะคะ วันเดียวก็หมดแล้วค่ะ ไม่ต้องเก็บนะคะ <laughs> เดี๋ยวปุ้ยจะมาแพ็กเกจให้ดูนะคะ โดยปุ้ยจะใส่เป็นกล่องพลาสติกทรงสูงน่ารักแบบนี้นะคะ ปุ้ยซื้อมาจากแอปสีส้มค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search หากันดูค่ะ มีฝาปิดมิดชิดนะคะ ลมก็ไม่เข้าค่ะ ถ้าเราทำขายก็จะกรอบนานนะคะ โดยปุ้ยลองชั่ง1กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 กรัมนะคะ ปุ้ยทำขายอยู่ที่ 20 บาทค่ะ แต่ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ถ้าใครจะทำขายเนี่ยก็ลองคำนวณต้นทุนของเรานะคะ อย่าให้ขาดทุนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาติดสติกเกอร์แบรนด์ของเราเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ จะทำไปฝากคนที่เรารักหรือว่าทำขายก็อร่อยแน่นอนเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ